สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูวันเพ็ญนะคะ พบกันครั้งนี้มีสูตรมาฝากนักเรียนเพิ่มเติมอีกสองสูตรนะคะ นอกจากสูตรในการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม เศษหนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณฐานแล้ว ยังมีสูตรในการหาความสูงของรูปสามเหลี่ยม แล้วก็ความยาวฐานของรูปสามเหลี่ยม อ่านนักเรียนมาดูสูตรการหาความสูงของรูปสามเหลี่ยมเลยนะคะนักเรียนสามารถจดไว้เลยนะคะ เมื่อนักเรียนต้องการหาความสูงของรูปสามเหลี่ยม ให้นักเรียนนำพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม หารด้วยฐานแล้วก็คูณสองนะคะ ส่วนความยาวฐานนักเรียนก็สามารถที่จะหาได้โดยการนำพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม หารด้วยสูงคูณด้วยสองนะคะ นักเรียนจดบันทึกไว้เลยนะคะ เผื่อว่านักเรียนจะได้ใช้ในการแก้โจทย์ปัญหาในเรื่องรูปสามเหลี่ยมนะคะจดไว้แล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม แล้วก็หาความสูง แล้วก็ความยาวฐานด้วยนะคะ แล้วเราก็มีโอกาสที่จะใช้สูตรที่นักเรียนจดไว้ที่คุณครูนำมาแนะนำนี้นะคะ สไลด์ต่อไปเราจะมาแก้โจทย์ปัญหาพร้อมๆกันเลยค่ะนักเรียนคะ โจทย์ปัญหาตรงนี้จะอยู่ในหนังสือเรียนของนักเรียนนะคะ นักเรียนไปหยิบมาดูได้เลยค่ะ จะอยู่ที่หน้า หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นะคะ ในหนังสือแบบเรียน คุณครูให้เวลาน้องไปหยิบ แล้วก็เตรียมกระดาษคิดเลขไว้เลยนะคะพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวนักเรียนคิดไปพร้อมๆกันกับเพื่อนๆและคุณครูเลยนะคะนักเรียนคะเริ่มที่ข้อที่หนึ่ง ที่ดินแปลงหนึ่งเป็นรูปสามเหลี่ยม มีความยาวฐาน สิบสี่ วา สูง เก้า วา ที่ดินแปลงนี้มีพื้นที่เท่าไหร่นักเรียนนะคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดมานะคะคือความยาวฐาน สิบสี่ วา แล้วก็ความสูงนะคะ เก้า วา เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ เพราะฉะนั้นในการหาพื้นที่นะคะของที่ดินแปลงนี้ นักเรียนก็ต้องใช้สูตรอะไรเอ่ยเศษหนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณฐานนะคะอ่านักเรียนหาคำตอบเลยนะคะอ่าเมื่อนักเรียนได้คำตอบแล้วนะคะ โดยใช้สูตรเศษหนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณฐานนะคะ นักเรียนก็จดไว้นะคะ หน่วยเป็นอะไรเอ่ย ตารางวานะคะ เดี๋ยวคุณครูค่อยเฉลยท้ายคาบนะคะอ่าสำหรับข้อนี้นะคะ นักเรียนเวลานักเรียนแทนค่า นักเรียนจะต้องแทนค่าเป็นเท่าไหร่คะ เศษหนึ่งส่วนสองคูณเก้าคูณสิบสี่นะคะ อ่าละค่ะต่อไปมาดูข้อที่สองนะคะ โจทย์ปัญหาข้อนี้ก็คือ รูปสามเหลี่ยมมุมฉากรูปหนึ่งมีด้านประกอบมุมฉากยาวสิบสองเซนติเมตรและสิบหกเซนติเมตรมีด้านตรงข้ามมุมฉากยาวยี่สิบเซนติเมตร ถามว่ารูปสามเหลี่ยมมุมฉากรูปนี้มีพื้นที่เท่าไหร่ ข้อนี้โจทย์ถามพื้นที่นะคะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากอ่านนักเรียนมาดูข้อมูลค่ะ โจทย์ให้ด้านประกอบมุมฉากมายาวสิบสองเซนติเมตรและสิบหกเซนติเมตรนะคะนักเรียนคะ ด้านประกอบมุมฉากก็คือด้านที่ ต่อกันเป็นมุมฉากซึ่งสองด้านนี้ มันคือส่วนใดส่วนประกอบใดของรูปสามเหลี่ยมคะ คือความสูงแล้วก็ความยาวฐานใช่ไหมคะ นักเรียนนะคะคุณครูแนะนำว่าด้านประกอบมุมฉากก็คือสูงและฐานของสามเหลี่ยมนั่นเองเพราะฉะนั้นนักเรียนจะหาพื้นที่ของสามเหลี่ยมมุมฉากรูปนี้นักเรียนต้องแทนค่าเป็นเท่าไหร่คะ เศษหนึ่งส่วนสองคูณอะไรเอ่ย คูณสิบสองแล้วก็คูณสิบหกนะคะ ส่วนด้านประกอบมุมฉากยาวยี่สิบเซนติเมตรนะคะนักเรียนไม่ต้องมาคิดคำนวณด้วยนะคะเพราะมันไม่ใช่สูงกับฐานอ่ะลงมือคิดได้เลยค่ะ ได้แล้วนะคะได้ไหมคะอ่าต่อไปนะคะนักเรียนจดไว้นะคะเดี๋ยวคุณครูเฉลยท้ายคาบเอามาดูข้อที่สามค่ะบัวตัดแผ่นกระดาษเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมแหลมมีพื้นที่สี่สิบตารางเซนติเมตรและมีความยาวของฐานสิบเซนติเมตร แผ่นกระดาษรูปสามเหลี่ยมแผ่นนี้สูงเท่าไหร่ นักเรียนคะข้อนี้ถามความสูงของแผ่นกระดาษรูปสามเหลี่ยม เมื่อกี้คุณครู แนะนำสูตรในการหาความสูงแล้วนะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะสูตรว่ายังไง การหาความสูงของรูปสามเหลี่ยมนะคะนักเรียนต้องเอาพื้นที่นะคะพื้นที่ หารด้วยอะไรคะ ส่วนด้วยฐานนะคะแล้วก็คูณอะไรคะ คูณสองนะคะ ก็จะเป็นสี่สิบคูณสองหารด้วยสิบนะคะนักเรียนลองคิดคำนวณหาความสูงเลยนะคะ สี่สิบคูณสองหารส่วนสิบนะคะส่วนสิบคือหารด้วยสิบ จดวิธีคิดไว้นะคะลูก เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ นักเรียนได้คำตอบยังเอ่ยจดไว้คุณครูค่อยเฉลยตอนท้ายนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่สี่นะคะ พ่อออกแบบตกแต่งแปลงดอกไม้เป็นรูปสามเหลี่ยม ใช้พื้นที่ไปสิบแปดตารางเมตร จดให้พื้นที่มานะคะ แล้วก็แปลงดอกไม้นี้มีความสูงสี่เมตรนะคะ มีพื้นที่นะคะ รูปสามเหลี่ยมที่เป็นแปลงดอกไม้ แล้วก็มีความสูงนะคะ ถามว่ามีความยาวฐานเท่าไหร่ ข้อนี้โจทย์ต้องการหาความยาวฐานของสามเหลี่ยมนะคะ ซึ่งคุณครูก็ให้สูตรไว้แล้วนะคะ จำได้ไหมคะ ฐานของสามเหลี่ยมเราคิดจากไหนคะ เอาพื้นที่ หารด้วย ความสูง แล้วก็คูณสอง นะคะ ก็คือพื้นที่คูณสองหารสูงนั่นเองนะคะ เหมือนกันลูกอ่ะ เอาพื้นที่นะคะ พื้นที่สิบแปดนะคะ ความสูงสี่นะคะนักเรียนลองหาดูนะคะ นักเรียนต้องเอาสิบแปด ส่วนสี่แล้วก็คูณด้วยสองใช่ไหมคะคำนวณดูค่ะ คำตอบหน่วยเป็นเมตรนะคะ เดี๋ยวนักเรียนค่อยมาดูนะคะ ว่านักเรียนตอบถูกหรือไม่อ่ะตอนนี้ครบสี่ข้อแล้วนะคะ ครบสี่ข้อแล้วนะคะ อ่าค่ะ ต่อไปค่ะ มาดู ข้อที่หนึ่งของอีกหัวข้อหนึ่งนะคะ จั่วบ้านทรงไทยหลังหนึ่งมีด้านฐานยาวหกเมตร มีด้านประกอบมุมยอดยาวด้านละห้าเมตร วัดความยาวจากจุดยอดมุมมาตั้งฉากกับด้านฐาน ยาวสี่เมตร จั่วบ้านทรงไทยหลังนี้มีพื้นที่เท่าไหร่ นักเรียนคะข้อนี้เราจะหาพื้นที่ของจั่วที่เป็นรูปสามจั่วบ้านที่เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ นักเรียนใช้สูตรอะไรเอ่ย เศษหนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณฐานนะคะนักเรียนลองวิเคราะห์ดูว่า ฐานของจั่วนี้ยาวเท่าไหร่คะ ยาวหกเมตร ตรงนี้ใช้เป็นตัวเลขในการคิดคำนวณพื้นที่นะคะ แต่ว่าความสูงเนี่ยนะคะ อยู่ตรงไหนเอ่ยนักเรียนมาดูตรงนี้ค่ะ ดูตรง ความยาวนะคะ วัดความยาวจากจุดยอดมุมมาตั้งฉากกับด้านฐานนะคะ แล้วก็วัดความยาวจากจุดยอดมุมมาตั้งฉากกับด้านฐาน ปรากฏว่ายาวสี่เมตรนะคะ ตรงนี้ล่ะค่ะลูก ตรงนี้ก็คือ ความสูงของสามเหลี่ยมหน้าเอ่อทรงเอ่อสามเหลี่ยมจั่วบ้านนะคะ เป็นความสูงของจั่วบ้านทรงเอ่อรูปสามเหลี่ยมนะคะ เอาละค่ะ มีครบเลย มีทั้งความยาวฐานและความสูงนะคะอ่ะนักเรียนก็จะต้อง แทนค่าในสูตรการหาพื้นที่ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณสี่คูณหกนะคะอ่ะลองคิดคำตอบดูค่ะ อ่าได้แล้วนะคะ อ่า ได้แล้วได้แล้วนะคะต่อไปค่ะข้อสองผ้าพันคอลูกเสือผืนหนึ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก มีด้านประกอบมุมฉากยาวด้านละสี่สิบเซนติเมตรผ้าพันคอลูกเสือผืนนี้มีพื้นที่เท่าไหร่ อ่ะข้อนี้โจทย์ถามพื้นที่ทีนี้พื้นที่เนี่ยก็เราก็จะใช้สูตรเศษหนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณฐานแล้วส่วนไหนล่ะคะคือสูงกับฐาน อ่านักเรียนดูที่โจทย์นะคะมันจะมี ด้านประกอบมุมฉากมาให้นะคะ ยาวด้านละสี่สิบเซนติเมตรนะคะ คุณครูบอกแล้วว่าด้านประกอบมุมฉากมีความหมายก็คือเป็นส่วนประกอบส่วนใดของรูปสามเหลี่ยมคะ คือสูงกับฐานใช่ไหมคะคือสูงกับฐานนะคะเพราะฉะนั้นนะคะในการหาพื้นที่ของผ้าพันคอรูปสามเหลี่ยมในข้อนี้นักเรียนก็สามารถที่จะนำ ความสูงกับความยาวฐานเนี่ยก็คือตัวเลขนี้ได้เลยค่ะ นะคะเพราะมันเท่ากันนะคะนักเรียนก็คิดจาก เศษหนึ่งส่วนสองคูณสี่สิบแล้วก็คูณสี่สิบนะคะ อ่ะนักเรียนลงมือคิดคำตอบเลยค่ะ เศษหนึ่งส่วนสองคูณสี่สิบแล้วก็คูณสี่สิบนะคะเพราะสูงสี่สิบฐานก็ยาวสี่สิบนะคะได้คำตอบแล้วนะคะอ่ะต่อไปค่ะมาดูข้อสุดท้ายนะคะป้ายโฆษณาสินค้าแผ่นหนึ่งเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วมีด้านประกอบมุมยอดยาวด้านละห้าเมตรมีฐานยาวแปดเมตรมีฐานแล้วนะคะเจอด้านฐานแล้วนะลูกนะ อ่าวัดส่วนสูงอ้าวได้ส่วนสูงมาด้วยนะคะสามเมตรมีครบเลยนะคะมีทั้งความสูงแล้วก็ความยาวฐานอ่ะสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบก็คือป้ายโฆษณาสินค้าแผ่นนี้มีพื้นที่เท่าไหร่นักเรียนก็ใช้สูตรในการหาพื้นที่สามเหลี่ยมได้เลยค่ะเศษหนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณฐาน นักเรียนแทนค่าในสูตรจะได้เป็นอะไรคะ ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณสามคูณแปดใช่ไหมคะอ่ะนักเรียนคิดคำตอบเลยนะคะ อ่ะได้แล้วนะคะเอาละค่ะ เมื่อนักเรียนคิดคำตอบได้แล้วข้อนี้เป็นพื้นที่นักเรียนต้องตอบหน่วยเป็นตารางเมตรนะคะเอาละคุณครูจะเฉลยแล้วนะคะให้นักเรียนเตรียมปากกาหมึกแดงขึ้นมาตรวจได้เลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ คุณครูจะเฉลยโดยแทนค่าในสูตรด้วยนักเรียนฟังให้เข้าใจนะคะเผื่อใครทำตรงไหนไม่ทันอ่าละค่ะในการหาพื้นที่ในข้อหนึ่งนะคะ นักเรียนจะหาได้จากเศษหนึ่งส่วนสองคูณเก้าคูณสิบสี่ หรือจะคูณสิบสี่คูณเก้าก็ได้นะคะอ่าสลับกันได้คำตอบก็คือ หกสิบสาม ตารางวานะคะ ถูกไหมคะอ่านักเรียนตรวจดูเลยนะคะ ต่อไปข้อสอง นะคะ ต้องการทราบนะคะ พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก นักเรียนก็แทนค่าสูตรจะเป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณสิบสองคูณสิบหกนะคะ เศษหนึ่งส่วนสองคูณสิบสองคูณสิบหก คำตอบก็คือ นะคะ สามเหลี่ยมรูปนี้มีพื้นที่ เก้าสิบหก ตารางเซนติเมตรนะคะ ต่อไปข้อสามค่ะ ข้อสามเขาต้องการทราบความสูงของกระดาษรูปสามเหลี่ยมนะคะอ่าเมื่อกี้เราคุยกันแล้วว่าเราจะนำพื้นที่ส่วนด้วยฐานคูณสอง เพราะฉะนั้นคำตอบออกมาแล้วนะคะ ความสูงก็คือเท่าไหร่คะ แปดเซนติเมตรนะคะแปดเซนติเมตรนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่สี่นักเรียนตรวจเลยนะคะ ข้อที่สี่ความยาวฐานเราก็คิดจากพื้นที่ สิบแปดคูณสองหารด้วยสูงนะคะ ก็จะได้เท่ากับฐานยาว เก้า เมตรนะคะฐานของเอ่อแปลงดอกไม้นี้ยาว เก้า เมตรนะคะ ต่อไปค่ะเป็นข้อหนึ่งนะคะ ข้อหนึ่งนี้เขาถามพื้นที่นะคะของจั่วบ้านนะคะคำตอบก็คือคิดจากเศษหนึ่งส่วนสองคูณสี่คูณหกนะคะคำตอบก็คือ สิบสอง ตารางเมตรนะคะ สิบสอง ตารางเมตร ต่อไปข้อที่สองนะคะ ผ้าพันคอลูกเสือผืนนี้มีพื้นที่เท่าไหร่ นักเรียนคิดจากเศษหนึ่งส่วนสองคูณสี่สิบคูณสี่สิบนะคะคำตอบก็คือแปดร้อยตารางเมตร ถูกไหมคะลูก ถูกนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ นักเรียนก็เข้าสู่แทนพื้นหาพื้นที่นะคะ เศษหนึ่งส่วนสองคูณสามคูณแปดนะคะ ก็จะได้พื้นที่นะคะของป้ายโฆษณาก็คือ สิบสอง ตารางเมตรนะคะอ่านักเรียนตรวจสอบเลยว่านักเรียนถูกต้องมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ถ้าไม่เข้าใจหรือว่าผิดไป นักเรียนก็ดูคลิป จากที่คุณครูอธิบายแนะนำไปนะคะ นักเรียนก็จะมีความเข้าใจมากขึ้นสำหรับ คลิปนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบเรื่องการแก้โจทย์ปัญหาของรูปสามเหลี่ยมไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ